สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับผมเนาะ ผมก็อยู่ที่ สิงห์บาร์เบอร์ครับผมหรือว่าอาจารย์สิงห์ครับผมเนาะจะมาตามตองวดให้ FC ทางช่องครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ นี่ครับผมเลขพ่อเพิ่นครับผมเนาะงวดที่แล้วครับ พ่อเพิ่นเขียนให้ครับผมนี่ครับ3738ครับผมเนาะ3873ครับผมเนาะบนเข้าตรงๆครับผมนี่ครับ วิ่ง3บนล่างครับผมก็ถือว่า เข้าตรงๆครับผมเนาะเลขออก873บนล่างออก73ครับ พ่อจับคู่3ตัวให้173ครับ นี่ครับ
ตัวนี้แห้งคักตัวนี้
ใช่ไหม
นี่ดิ
ครับผม
นี่
สามตัว
โอ้มาบนล่างที่แม่
เออ
ชุดเก้าชุดผมเฮ็ดประจำตัวนี้
นี่ครับผมเนาะ
เออ
เออ
มาบนล่างครับผม837
เออ
เข่า3ตัวเลยครับผมนี่
เออ
ป๊าด นี่ครับผม
เอา
ถ้าใครมาตัดผมครับผมเนาะจะได้เห็นชุดนี้ครับผมนี่ครับ3873ครับ
เออ
นี่ครับวิ่ง3บนล่างครับผมเนาะ
ครับผม
แม่นมากครับผม
อันนี้
เป็นได้ไหมครับผมมันบ่ครับแม่
ฮะ
มันบ่ครับผม
โอ้ยมันกะใส่หนีแล้ว28,000
เอ้ยบอกทาง
หืม
แล้วพอถืองวดแต่เด้งวดที่
ออก YouTube
ครับผม
ผ่าน ใส่หนีแล้ว
ออก YouTube
คือว่าหมานอยู่ครับผมหมานหลายอยู่มั้งเพราะว่ามันได้บนล่างไงเนาะ
กะมานอยู่
เออได้ผมละ
บ่ละซื้อแต่ ล่างคือล่างบนคือบนเด้
มันก็ได้ตรงนี่แม่น่ะ
เราบ่โตดเด้
ได้ตรงนี่แม่นี่เพชร
เออ
ตรงอยู่แต่เราซื้อบนก็คือบนบ่มีลางเด้
ธนคมนี่ อ๋อมันมีรางเลย
พี่ลางตัวละพัน
โอ้เสียดายเนาะ
ตัวละพันนี่
คันซื้อทั้งหมดทั้งรางเจ้
เออ
อันนี้400นี่
ได้สองเด็กนี่แม่น่ะเนาะ
โอ้ยก็ได้แต่ว่านิสัยเราเราสิซื้อเลขเราสิบ่คูณ
เออ
เรียกออกแล้วกูต้องเสียเอาสีไปมึงใส่
ครับผม โอ้
ว่าบัวเลยบัวมันไม่เหลียอยู่
อืม
เออ
อันเลี้ยวตัวก้อนนั่นแต่มันใส่สี
เออ
ส่งให้วะ
นี่ครับ
เครื่องปั้น
73 เม็ดเดียวครับผมเนาะ
จ้า
นี่ครับผมขอไปต้องตัดผมครับผม วันนี้เดี๋ยวมาตัดผมด้วยครับผมวันนี้ครับ
เออ
เพราะว่าผมยากนะครับผมเนาะ
อุดหนุนกันเนาะ
ครับผมแม่ครับนี่ครับผม
เออ
แม่ว่าถือบทแม่ถามเนี่ย
โอ้ยข่อยบ่ซื้อเลขถามคุณลุงข่อยโลด
ฮะ บ่ซื้อเลข
ข่อยเป็นคนบ่ซื้อเลขเด้
เศร้าซื้อแล้ว
บ่ซื้อจะหีบนี่เด้
ก็เศร้าซื้อตัว
ข่อยเขียนไว้หัวบ่นอนตัวละ300ข่อยยังบ่ซื้อข่อย
โอ้เสียดายเนาะ
อ๋อ
เสียดายครับผมแม่บ่ซื้อเลขแม่ว่า
ข่อยบ่ซื้อเลขข่อยนั่น
ครับ
ข่อยเป็นคนบ่ซื้อเลขกลัวข่อยซื้องวดนี้ข่อยด่าลาตัว พอเราสิถือบ่
<laughs>
แต่จากนั้นมันจะรวยครับ
นี่ ข่อยคัดลาบเล่า
ได้ แล้วเฮ็ดหยัง
เอาเลขยังสิมาออก7338
เอา ออกได้ออกได้เด้อ
โอ้ยเพราะว่า มันสิเป็นคือ4994น่ะนะ
คือปีก่อนบ่มันออกอะ
เลข ออกกลับกันแบบนี้ตัวเดียวกันนี่
เออ
10 ปีที่มีเท่านึงเลย
04 บ่ 40น่ะปีก่อนน่ะจำได้บ่แม่
012
04พ่อ 04 40ปีนั่นน่ะ
บอก ล่าง12บน012
อีกปีหนึ่งเนี่ย
พศ
คือเก่า
52
แม่นบ่
เออชื่ออยู่นี่
แล้วก็ปี663มันออกล่าง04บน40แม่พ่อ
เออ
ครับผม
แมนแมน
จำได้อยู่ครับผม
เออแมนแมนแมน
เพราะว่าผมจิกบนล่างครับผมตอนนั้นนะครับ
อย่าเว้าหลายดีใจว่ามันถึงตัวละพันมาเบิ่ง83พุ่นพัน
เออ เออ
แม่นบ่
8338น่ะพัน
ธรรมดา
โอ้เสียดายเนาะ
บุญมันมาฮอดฮอดมันมาไปมานี่ล่ะ
แม่นครับผม นี่ครับผมเนาะมาตามเลข
บุญมาฮอดนี่ก็ถือถือแล้ว
อาจารย์สิงห์ให้ FC ทั้งช่องครับผม กำลังตัดผมอยู่ครับผม
ครับผม
นี่ครับ
มันบ่ได้ว่างดอก
นี่ถือมันก็ถือเป็นล้านมันถือเป็นล้านนะ
ครับผม
คนไปถือถือเลย
วัน ที่ 21เนี่ยผมจะขึ้นโซ่ไหม
เราบ่ทันเฮ็ดฮอดเลขเด้
ฮะ
วันที่21บ่าย2
21บ่าย 2
ที่ขึ้นโซ่เลย
ขึ้นโซ่เลย
แต่ว่ามือสีฟันไหนคือวันที่31แต่สีวงไหน
อืมครับผมพ่อ
แต่ผมสิขึ้นโซ่ไว้ก่อน
ซุมเจ้าอย่าฟ้าวซื้อไว้เด้อถ้าเอางวดจังซี่
ฮะ
ถ้าเอามือเราสรุป
เออเขียนเขียน นี่เรามาเขียนมาเขียนเขียนด้วยนะ
แม่นบ่ แข็งแข็งครับผมเนาะนี่ครับ
ตั้งหน้าตั้งหลังเดี๋ยวกูเดี๋ยวเว้ย
แต่ว่าเราก็สิให้ซุมเจ้าเฮ็ดอยู่แล้วก็ให้เขาเจ้าติดตาม
อ๋อ
แม่ยูทูบเลย
แล้วก็สุดท้ายบัดนี้
สุดท้ายนี่เต้
จังสิสรุปนะให้เรามันๆซะก่อนคือจังมันๆจังซี่ล่ะนี่
ครับผม อืม ได้แล้วครับผมได้เพิ่มพ่ออันครบบนมาไปได้ไปครบบนครบลางของพ่อ
ผมไม่ได้จับสมุดเลย
อ๋อ
เนี่ยจับสมุด
ครับผมนี่ครับผมเนาะ
วันนี้เมื่อนี่บุญน้องล่าเมื่อบุญน้องบิ๊ก
ครับผมพ่อ
ผมก็ไปจับสมุดเลยวันที่20จะจับสมุด
ครับผม
21สิติดโชว์เลยบัดนี้
เอาครับผมเนาะ
31จังสิวงบัดนี้
มันมีบุญน่ะนะหนึ่งแล้วก็บ่ได้พักผ่อนเด้ตัดผม
ฟัน
ครับผม
แต่เช้าเนาะลุงเนาะ
ป้า
โอ้ย
โอ้
ด
3 ทุ่มผมจึงมาเงื่อน
ย
3 ทุ่ม
3 ทุ่มเด้ตัดผม
ตัดดีนะพ่อเนาะ
เออ
ได้ตัดดีแท้มือละจักหัวมือหนึ่ง
ห่วยเบิ่งในเฟซ
พ่อเศร้าบ่พ่อ
โอ้เกินเลย
โอ
เกินเศร้าบ่มือหนึ่ง
้ย
โอ้ยอย่าไปเปิดเลยเปิดของว่ารถ
<laughs>
บอกเขาก็เบิ่งอ่านมันก็ไม่เห็น
เอ้า
หมายว่าเขตอำเภอวาริชมีอยู่นี่แหละแต่นี่ก็บ่สิ่ง
อิหยังแม่ล่าซื้อของบ่ตัดผมบ่เลย
โอ้ยเราตัดเราก็เขียนไว้นี่มือว่านนะบ่ได้มีฮอดเวลาเขียน
ครับ
บ่รันนับเลย
อ๋อ
30หัว34หัว30หัวอยู่
มือหนึ่งนะปาด
มือหนึ่งเลย
42 หัวเออมือเดียวนี่มือเดียว
ปาดมือเดียว
พ่อบอกอยู่จะให้ลงพื้นแล้วสิ่งที่แต่ผมอะไรว่าจะเจ็บขา
นี่ 25หัว36หัว19หัวนี่21หัวลางมือกับนั่นมีแต่30หัวเป็นนี่
ครับ ครับ
ได้อยู่ ได้
ครับผมเนาะ
ตัดผมก็ได้
แม่นมากครับผมของอาจารย์สิงห์ครับผมเด้อนี่ครับผมเนาะ38แล้วก็73ครับนี่ครับงวดที่แล้วครับผมเนาะเดี๋ยวของวันนี้หวังว่าแฟนคลับทางช่องคงจะโชคดีครับผมน้องแม่เนาะ เพราะว่าครับผมเลขบนหลายคู่ครับ นี่ครับ เลขบนคู่เดียวล่างคู่เดียวครับผมเนาะสรุปมือสุดท้ายครับผมผมบรรทายอาจารย์สิงห์ครับนี่ครับ
แต่ว่าคนซื้อเขาก็คูณเนาะผัวข้อยนี่
แมนแมนคนสื่อ
เป็น แต่ใดซื้อเลขบ่คูณ
ยัง
บ่คูณ
บุญมันหอดนี่ว่ามันจะหอด
อ๋อ
เล่าเนาะ
จังหวัดนี่ล่ะ
ล่างคือล่างนะล่างก็38,000
ครับ
เออบัดนี้
บน73 บ่นี่
ไป 73น่ะ 400ไปซื้ออัน
400 อ๋อ
ไปซื้อ173 600นะ
อ๋อมักเลขสามตัวหลายกว่าสองตัว
คัน
<laughs> มันรวยเรื่องทุกคนเนาะสามตัวครับผม
ว่า มันได้
เราฝันเห็นหนูนั่นแล้วเอาหนึ่งใส่นั่น
ก็บอกให้พลาด
อ๋อครับผม
แต่ว่าเราขี่สามล้อก็แม่นอยู่เด้
ครับแมน
ผู้ชายน้ำเจ็ดมันบ่น้ำขี่เราก็เกิดพ.ศ.
ครับ
07 นางสามล้อเพิ่นเอา73เด้อเด้นั่นน่ะเราก็เอาศูนย์สนาอยู่
ครับ ครับผม อืม
073 17
นี่ครับผมเนาะ วันที่21ครับผมเนาะ21 มีนาคม
21บ่าย 2เจอกันเลย
มีนาคม 2566ครับผม
บ่แม่น ลีลาหรอกเราเมื่อยอีหลีแล้วสิ
ครับผมแม่
บุญ
นั่นบัวนั่นว่า
บุญที่แม่
ยกขึ้นลงบุญมื้อแลง
บุญหลายครับผมเนาะช่วงนี้ครับผม
บัดนี้
บ่มื้อแรกนี่บุญน้องลาดมื้อบุญน้ำบิด
บุญมื้อแลง บุญคำบิดบัดนี้
อ๋อคำบิดอีก
บ่แม่นบุญดอกคำบิดน่ะ19แต่ว่าตลาดนัดเต็มตึงได้บัดนี้คนตัดผม
ครับผมแม่
เรา
มื้อ
นี่ครับ
บ่มี
นี่ตลาด
ผมเนาะ
เวลาพัก
นัดใหญ่มื้อนี่
เพราะว่าพ่อคือบ่เฮ็ดแน่ก็คุมแล้วเฮ็ดเมื่อคืน
นี่ครับผม
เมื่อยก็เมื่อย
ถ้าใครมาหาอาจารย์สิงห์ผมเนาะจะได้ชุดนี้ครับผมนี่
เออ
วันสุดท้ายครับผมเนาะนี่ครับ
เออบอกคุณไปโลด
38แล้วก็73เข่าเต็มๆครับผมแล้วก็มาบนล่าง837ครับผมนี่
ฟันธงสุดท้าย
สรุปตัวนั้น
เข่ามาทั้ง 3ตัวครับผมเนาะ
เรามาแขนให้คนตลอด
โอ้นี่ครับผม วิ่ง3บนล่างครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ นี่ครับผมเนาะ ชุดเต็ม อ๋ออันนี้ชุดเต็มครับเนาะชุดสรุป
จุดนี้ก็มาเข้าอีกบนล่างอีก
เดี๋ยวบอกนี่ดิ
เออ
อ๋อ
ตัวติดตัวติด
นี่ครับผมเนาะ
เอออย่าฝาแต่แดดนะคือ
87373ครับ
ปีนมาตลอด
ครับผมพอ นี่ครับ73ครับผมเนาะแม่นมากครับผม เพราะว่า FC ทั้งช่องก็ ครั้งแรกครับเนี่ยเนาะ
อืม
งวดแรกบ่เขา เพิ่นว่าสั่นงวดแรก <laughs>
โอ้ย
โดนเลยอ่ะ
จิตตกเลยพวก
เนาะ
จิตตก
งวดแรกครับผมบ่เขาคนว่าให้พ่อว่าสั่นงวดที่สองเป็นไดบัดนี้เขาบ่บัดนี้แม่นครับผม
บนล่างเลย วิ่งกับเขาบนล่างอีก
ครับ
เฮา
โอ้ยแขน
ก็มองบ่เห็นเนาะ
ครับผมแม่ครับ
ฝันอยู่พี่เฮ็ดอยู่พี่ออกกรุงเทพเนาะ
แม่นครับผม นี่ครับผมเนาะบรรยากาศครับผมอยู่ที่ร้านตัดผมสิงห์บาร์เบอร์ครับผมเนาะ เอาครับผมเนาะวันที่21ครับผมจะมาตามให้ FC ทางช่องครับผมเด้อนี่ครับผม งวดที่แล้วครับผมเรียกออกเมื่อวานนี้73เข้าตรงๆครับวิ่ง3เข้าบนล่างครับ นี่ครับ ถ้าใครซื้อ73แล้วแม่เนาะบนล่างไหมเนาะ
สองเท่าเลย
โอ้เด็ด2เด้งครับผม
วิ่งโดดอีกสองเด้งอีก
นี่ครับ
มื้อเช้านี่เพิ่งอิ่มลอยเพิ่งอันนั้นไปแขกมาแล้วเพิ่งนมเพิ่ง
นี่ครับผม ตามนี้ครับผม
โอวัลติน
กระสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรใน FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้
เขาถือหน่อยเศร้าคุณเศร้า
เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผม
อ่ะ
บ่เอา